สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือแอด Andaman ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนค่ะพามาที่จังหวัดระนองค่ะ เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะ ซึ่งเมื่อพูดถึงจังหวัดระนองนะคะ หลายๆคนก็ต้องนึกถึงความเป็นเมืองที่มีธรรมชาติที่มีความสวยงามนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รวมไปถึงมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ และที่สำคัญก็คือความเป็นเมืองน้ำแร่นั่นเองค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีบ่อน้ำแร่ธรรมชาติอยู่หลากหลายบ่อมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นบ่อน้ำแร่ธรรมชาติที่มีชื่อเสียงมากในฝั่งอันดามันด้วยค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะคะว่าจังหวัดระนองนั้นมีศักยภาพมากๆในเรื่องของน้ำแร่ธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็ถือเป็นจุดขายจุดเด่นที่ไม่เหมือนที่อื่นๆนะคะ นั่นก็คือระนองนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่น่าอยู่ค่ะ รวมถึงเป็นศูนย์กลางการค้าในชายฝั่งทะเลอันดามันอีกด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นศักยภาพที่โดดเด่น บ่อน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ มีคุณภาพ มีปริมาณมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ แล้วก็ธรรมชาติบำบัดอย่างนี้ด้วยนะคะ จึงไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่จะทำให้ระนองแห่งนี้ค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ
และก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแห่งเดียวในกลุ่มจังหวัดอันดามันด้วยค่ะ ติดตามจากรายการในวันนี้ค่ะ
หากมาระนองแต่ไม่แวะมาแช่ตัวแช่เท้าในบ่อน้ำแร่ร้อนธรรมชาติ คนระนองเขาบอกว่ามาไม่ถึงระนองนะคะ เริ่มรายการวันนี้เราสองคนก็เลยนำคุณผู้ชมมาแช่ตัวแช่เท้าในบ่อน้ำแร่ร้อนพรรังกันก่อนเลยค่ะ
โดยตาเปล่าแล้วก็โดย การดมกลิ่นเนี่ยที่เราได้รับการยอมรับว่าเป็นน้ำแร่คุณภาพต้นๆระดับของโลกก็คือเราไม่มีสารเจือปนที่เป็นกำมะถันไม่มีสีไม่มีกลิ่นคือถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเป็นเหมือนเป็นน้ำน้ำใสบริสุทธิ์นะฮะอันนั้นเป็นที่ที่เป็นเป็นลักษณะที่มีคุณภาพแตกต่างจากน้ำแร่ที่อื่นๆซึ่งบางแห่งเนี่ยไปเนี่ยอาจจะได้กลิ่นกำมะถันนะครับทำให้ไม่ไม่ไม่น่าสนใจครับ
บ่อน้ำแร่ร้อนพอลังนะคะมีพลังแห่งการบำบัดที่วิเศษเลยทีเดียวค่ะด้วยคุณลักษณะสมบัตินะคะที่เด่นนะคะในเรื่องของชีววิทยาเคมีความร้อนรวมถึงธาตุแร่ธาตุต่างๆที่มีอยู่ในน้ำร้อนนะคะก็ทำให้เป็นการบำบัดสุขภาพร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นการบรรเทาในเรื่องของปวดไขข้อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตการรักษาในเรื่องของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะการผ่อนคลายความเครียดและที่สำคัญค่ะทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งสวยงามอีกด้วยนะคะด้วยลักษณะเช่นนี้ค่ะจึงทำให้แพทย์แผนปัจจุบันนั้นแนะนำให้คนไข้นะคะมาแช่น้ำร้อนเพื่อผ่อนคลายรวมถึงรักษาสุขภาพค่ะจึงเป็นที่มาของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนั่นเองค่ะ
บ่อน้ำแร่ร้อนพรรังนะคะ ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นน้ำแร่ที่มีความใสแล้วก็ไม่มีกลิ่นกำมะถันด้วยนะคะสำหรับบ่อน้ำแร่ร้อนที่นี่นะคะ จะมีเป็นอ่างแบบนี้นะคะ ซึ่งอ่างที่ขวัญแช่ตรงนี้นะคะ ประมาณอุณหภูมิก็ปานกลางค่ะ ไม่ร้อนมากนัก ส่วนอีกบ่อหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณ สี่สิบ องศาขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวรวมถึงชาวระนองค่ะ มาใช้บริการที่นี่เป็นจำนวนมากค่ะ นั่นเพราะเขามีความเชื่อว่าบ่อน้ำแร่ร้อนธรรมชาติสามารถช่วยบำบัดและก็บรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็โรคไขข้อได้ด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะสามารถมานั่งแช่เท้าหรือว่าจะลงมาแช่ทั้งตัวแบบนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งคิดค่าบริการคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพธารน้ำแร่ของเมืองระนอง สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดระนอง ในการพัฒนาให้จังหวัดระนองเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่สำคัญระดับโลกค่ะ ระนองจึงมีการพัฒนาบ่อน้ำแร่ร้อน ให้มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจและการท่องเที่ยว พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและสิ่งอำนวยความสะดวก ปรับปรุงให้ได้มาตรฐาน มีการสร้างสรรค์ สร้างเอกลักษณ์ และไม่ทำลายธรรมชาติ หรือคุณค่าเดิมของแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ
แต่ความเป็นระนองอย่างหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปที่ธรรมชาติบรรจงสร้างให้ก็คือเรามีแหล่งน้ำแร่ร้อน ที่มีคุณภาพเนี่ยลำดับต้นๆของโลก ซึ่งเรามีอยู่หลายแห่งด้วยกัน แล้วก็จากการที่นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสในอดีตจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็คือเมื่อได้มาสัมผัสน้ำแร่เมืองระนองแล้วเนี่ยนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆบางโรคเนี่ยทุเลาเบาบางแล้วก็หายไปไม่ว่าจะเป็นไมเกรนการปวดข้อปวดกระดูก หรือว่าแม้กระทั่งอัมพฤกษ์อัมพาตต่างๆเพราะนั้นในขณะนี้ก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็มีผู้ที่มาที่จังหวัดระนองโดยหวังที่จะมา ท่องเที่ยวทางสุขภาพเนี่ยนะครับโดยการได้มาสัมผัสการอาบน้ำแร่การแช่น้ำแร่
น้ำพุร้อนเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดระนองค่ะ น้ำพุร้อนเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ชาวระนองเชื่อกันว่าน้ำพุร้อนมีสรรพคุณในการรักษาอาการเจ็บป่วย ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย อาการปวดหลังและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามร่างกาย และแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับผิวหนังด้วยค่ะ ในแต่ละวันเราจึงเห็นคนระนองและนักท่องเที่ยว แวะมาแช่เท้า และนำน้ำแร่กลับไปอาบที่บ้านเป็นจำนวนมากค่ะ
น้ำแร่ร้อนที่เราสองคนมาแช่ตัวกันในวันนี้นะคะ เป็นบ่อน้ำแร่ร้อนพรรังอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวค่ะ น้ำแร่ร้อนที่นี่จะมีลักษณะใสสะอาดไม่มีกลิ่นกำมะถัน น้ำแร่ร้อนพรรังค่ะ เกิดจากสายน้ำแร่ร้อนที่มีอุณหภูมิสูงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ไหลซึมออกจากผิวดินและกระจายเป็นแอ่ง มีตาน้ำมากถึง สิบสาม ตาน้ำอยู่ใกล้ลำธารค่ะบริเวณบ่อน้ำแร่ร้อนได้รับการปรับสภาพภูมิทัศน์ให้สวยงาม สามารถเดินชมพันไม้นานาชนิด มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น บ่อน้ำร้อนแบบแช่เท้า แบบแช่ทั้งตัว ที่อาบน้ำกลางแจ้งด้วยค่ะ
ครับเนื่องจากว่าอุทยานแห่งชาตินั้นเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยหลายแห่งด้วยกันไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเรื่องของบ่อน้ำแร่ร้อนนะครับเรื่องของเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับสำหรับนักนิยมไพรนะครับทางอุทยานก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของให้ครบนะครับทั้งที่เที่ยวที่เที่ยวคือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ต้องปลอดภัยนะครับมีการเตือนภัยเมื่อมีเกิดน้ำป่าไหลหลากต่างๆนะครับในเรื่องของที่เที่ยวที่กินนะครับที่กินก็คือร้านอาหารก็ต้อง มีบริการนักท่องเที่ยวตลอดเรื่องความสะอาดต่างๆนะครับที่นอนนะครับที่นอนคือเรื่องของบ้านพักต่างๆเนี่ยก็ต้องดูแลกวดขันนะครับเพราะว่าเนื่องจากเจ้าที่ของรัฐเนี่ยบางทีก็อาจจะบริการไม่ดีนักนะครับเราต้องกวดขันบ้านพักมุ้งลวดมุ้งลวดต่างๆต้องให้ความสำคัญนะครับที่เที่ยวที่กินที่นอนและก็ที่ช้อปปิ้ง ที่ช้อปปิ้งก็ต้องมี สินค้าพื้นเมืองสินค้าโอท็อปนะครับไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วย
ที่พรรังฟอเรสต์มีบ่อน้ำร้อนสำหรับยืนตักอาบ มีอ่างให้แช่แบบจากุชชี่ของสปาด้วยล่ะค่ะ แต่ที่แตกต่างจากสปาทั่วไป นั่นก็คือน้ำในอ่างเป็นน้ำแร่ ด้านหน้ามีฝักบัว ให้อาบน้ำล้างตัวก่อน และหลังลงแช่ในอ่าง ที่นี่เป็นการท่องเที่ยวที่ทันสมัย ไปอาบน้ำแบบสปา และให้ปลาตอดท่ามกลางธรรมชาติ โดยเสียค่าตั๋วเพียงคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง บ่อน้ำแร่ร้อนพรรังจึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมาอาบน้ำแร่แบบใกล้ชิดธรรมชาติ ทั้งแบบเช้าไปเย็นกลับหรือพักค้างคืน เนื่องจากอยู่ห่างจากตัวเมืองระนองเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ครับในส่วนของพลังฟอเรสต์เนี่ยบ่อร้อนพลังเราเนี่ยเป็นแหล่งสำคัญของอุทยานเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของอุทยานแห่งชาติของเรานะครับเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเก็บค่าธรรมเนียมได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็ไม่ต่ำกว่า สองถึงสามหมื่น คนเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้เข้ามาเป็นจุดสำคัญและก็อย่างก็คือเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดระนองด้วยนะครับมาในพรลังแล้วก็ก็มาแช่น้ำแร่นะครับมาสปาปลานะครับซึ่งมีปลาในคลองแล้วก็มีเรื่องของทานอาหารเดินชมวิวทิวทัศน์ดูพันไม้พื้นเมืองนะครับพันไม้หม้อข้าวหม้อแกงลิงศึกษาพันไม้พื้นเมือง
พรรังฟอเรสต์เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางด้านชีวภาพค่ะ ประกอบด้วยพันไม้นานาชนิด มีหม้อข้าวหม้อแกงลิงจำนวนมากค่ะ คลองพรรังไหลผ่านในลำธาร มีหินขนาดใหญ่น้อยเป็นธรรมชาติสวยงาม มีตาน้ำแร่ร้อนผุดขึ้นมาไหลเป็นสายเล็กๆ ไหลรวมกับธารน้ำเย็นคลองพรรังค่ะ ที่นี่มีห้องพักไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วย คนที่มาพักค้างคืนที่นี่ก็สามารถออกมาชื่นชมธรรมชาติ และสายธารน้ำแร่ที่ไหลผ่านบ้านพักได้ด้วยค่ะ
ครับบ้านพักเรามีอยู่สิบหลังนะครับซึ่ง ในปีหน้านี้ก็ได้ของงบประมาณเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งนะครับไม่ให้มากเกินนะครับแล้วก็เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น บ่อน้ำแร่ร้อนที่ว่าอยู่ในห้องเลยในวันต่างๆนะครับค่าบริการก็สำหรับผู้เข้ามาอุทยานแห่งชาติก็ค่าธรรมเนียมเข้ามาก็ยี่สิบบาทตามกฎหมายนะครับต้องส่งเข้ากรมอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็ส่วนของบ้านพักก็คืนละเจ็ดร้อยบาทครับผม
ถึงแล้วค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพบ่อน้ำแร่ร้อนพรรังจังหวัดระนองค่ะ
ฮ่าสดชื่นจังเลยค่ะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่นี่นะคะ แวดล้อมไปด้วยทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ลำธารน้ำตกภูเขา แล้วก็ทะเลหมอกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมห้องพักของปูลมและขวัญกัน
ไปดูกันเลย ขวัญอยู่ไหม
ห้องเราค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารพรรังฟอเรสต์นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่น่าสนใจมากแห่งใหม่ของจังหวัดระนองด้วยค่ะ
สารพัดเมนูนะคะ ถ้ามาที่นี่แล้วไม่ได้ทานสิ่งนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดระนองค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือเมนูสารพัดไข่น้ำแร่นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสลัดไข่น้ำแร่หรือว่าจะเป็นไข่น้ำแร่ยำนั่นเองค่ะ
ค่ะ
รวมถึงผักสดๆปลอดสารพิษก็มีนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะมีปลาพื้นบ้านอย่างปลาครูดคราดค่ะนี่นำมาทำเป็นสเต็กด้วยนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
อร่อยเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ซึ่งเมนูหลากหลายที่เห็นตรงด้านหน้าเราสองคนนี่นะคะ ก็เป็นเมนูที่ปลอดจากสารปรุงแต่งต่างๆ รวมถึงผงชูรสด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อสุขภาพจริงๆเลย
ใช่ค่ะทานกันเลยค่ะ สดมากค่ะ คุณผู้ชมคะความพิเศษของยำไข่น้ำแร่นะคะ อยู่ตรงที่การนำไข่ไก่นี่แหละค่ะลงไปแช่ในบ่อน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีเพียงบ่อเดียวที่นี่ค่ะ ในอุณหภูมิ สี่สิบห้า องศานะคะ เป็นเวลา สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ละค่ะ
ค่ะ จากไข่ไก่ธรรมดานะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแล้วก็รสชาติที่เขาบอกว่าคล้ายๆไข่เต่าเลยทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ
รสชาติเยี่ยมมากเลยนะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบไข่เต่าเป็นชีวิตจิตใจนั้นก็แนะนำนะคะว่า
อืม
มันทำลายธรรมชาติ ใครที่ชอบทานแบบนั้นก็เปลี่ยนพฤติกรรมในการบริโภคมาทานไข่ไก่ แบบบ่อน้ำแร่ที่นี่ได้ค่ะ อร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ
อย่างที่เห็นนี้แหละค่ะนะคะ ยำไข่น้ำแร่ อร่อยจังวู้
สำหรับห้องอาหารพรรังฟอเรสต์จะเน้นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นผักปลอดสารพิษ ไข่น้ำแร่ สิบแปด ชั่วโมง โดยเฉพาะเมนูยำไข่น้ำแร่ มีเพียงแห่งเดียวในจังหวัดระนอง ถ้าอยากจะชิมไข่น้ำแร่อร่อยๆ ก็ต้องมาชิมที่พรรังฟอเรสต์เท่านั้นนะคะ มาที่นี่ได้ทั้งแช่น้ำแร่เพื่อสุขภาพ ชิมอาหารเพื่อสุขภาพ ดื่มน้ำแร่ธรรมชาติ และกาแฟน้ำแร่ที่เดียวในประเทศไทยด้วยค่ะ
ในส่วนของร้านอาหารพลลังฟอเรสต์เนี่ยก็คือมีอาหารสามมื้อครับเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็อาหารก็ราคาถูกนะครับเน้นเมนูสุขภาพไข่น้ำแร่นะครับ บริการตลอดตั้งแต่เจ็ดเจ็ดโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งครับผมในเรื่องของไข่น้ำแร่เนี่ยก็คือเป็นการเอาไข่มาแช่สิบแปดชั่วโมงนะครับเพื่อจะให้ไข่ ลักษณะของน่าทานนะครับซึ่ง มีความเหมาะสมเหมือนไข่เต่านั่นเองนะครับก็มีการปรุงยำไข่น้ำแร่นะครับมีอาหารก็สเต็กปลาปลาคุดคราดนะครับซึ่งเป็นปลาพื้นเมืองไม่มีสารเคมีนะครับเรื่องของเมนูผักผักไฮโดรโปนิกนะครับซึ่งส่งเสริมให้ ประชาชนในพื้นที่เขาปลูกแล้วก็เอามาบริการประชาชนอีกทีนึงครับผมกาแฟน้ำแร่แน่นอนครับเราเอาน้ำแร่ที่ทำของค่ายทหารนะครับมีอย.เรียบร้อยเนี่ยมาทำเป็นกาแฟน้ำแร่กาแฟก็ใช้กาแฟของก้องวันเล่คือพยายามจะเอาของดีในเมืองระนองที่เป็นสินค้าโอท็อปมาบริการประชาชนให้เขาเข้ามาแล้วเนี่ยได้รู้ว่านี่คือระนองมี สตอรี่ยังไงบ้างนะครับมีจุดเด่นเอกอัตลักษณ์ของระนองเป็นยังไงครับผม
ด้วยระนองเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเราจึงเห็นนักท่องเที่ยวที่รักสุขภาพมากมายจากหลากหลายจังหวัดในประเทศไทยค่ะ เดินทางมาพักผ่อนมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่จังหวัดระนองเป็นจำนวนมากค่ะ
เรามาจากเชียงใหม่กันครับผมครับครั้งแรกครับครั้งนี้เรื่องอาหารแล้วก็อากาศด้วยครับอาหารทะเลถูกที่นี่แล้วก็อร่อยอากาศก็สบายๆมาช่วงนี้แล้วก็มาตั้งใจมาที่ที่พรลังนะครับที่น้ำพุร้อนเพราะว่าได้ได้ข่าวเรื่องว่าน้ำพุร้อนที่เนี่ยเอ่อเรื่องไม่มีกลิ่นกำมะถันแล้วก็เอ่อแช่แล้วมันไม่เหนียวตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สบายตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่พักที่นี่ด้วยแล้วก็เมื่อวานแช่ทั้งวันแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่ง
มาถึงระนองแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้สัมผัสน้ำแร่ร้อนเนี่ยผมว่าก็คงจะ ไม่มีความสุขกลับไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาช่วงเวลาห่วงเวลาที่เราจะสัมผัสกับความสุขจากน้ำแร่ร้อนธรรมชาติที่ระนองซึ่งมีอยู่หลายแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พรรังรักษาวารินและอีกหลายแห่งซึ่งเป็นของผู้ประกอบการเอกชนเนี่ยนะฮะแล้วแต่เราไปผ่อนคลายนะฮะ ท่านทราบไหมว่า ส่วนผสมของน้ำแร่ร้อนที่ระนองเนี่ยเป็นส่วนผสมที่มีประโยชน์มากๆเลยนะฮะ ส่วนผสมคุณสมบัติของน้ำแร่ร้อนที่นี่ค่อนข้างจะเป็นด่างสักนิดนึงเพราะว่าค่า พี เอช อยู่ประมาณแปดกว่า และสิ่งสำคัญคือเราจะไม่มีกลิ่นกำมะถันมารบกวนรบรบกวนจมูกเราให้ ให้ต้องรำคาญไปนะฮะเมื่อเราเราเราแช่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมประมาณสี่สิบกว่าองศานิดๆนะฮะซึ่งมีหลายอุณหภูมิให้เลือกเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลายเลือดลมสูบฉีดนะฮะนี่คือเป็นเรียกว่าเป็นความสัมผัสทางกายภาพ ที่จะส่งไปถึงความรู้สึกความ พึงพอใจความสะดวกสบายความสบายสบายความรู้สึกผ่อนคลายที่จะเข้ามานะฮะเรามีฝนถึงแปดเดือนนะฮะมีแดดแค่สี่เดือนนะฮะก็ พระเจ้า ประทานสิ่งนี้มาให้แก่จังหวัดระนองนะครับเรามีฝนแปดเรามีน้ำแร่ร้อนนะน้ำแร่ร้อนเนี่ยอยู่ปกติทั่วๆไปเราลงไปแช่อากาศร้อนเนี่ยมันก็ก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ถึง ประทาน ฝนมาให้ถึงแปดเดือนนะฮะ อารมณ์ฟ้าหลังฝนความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆในเวลาที่ฝนตกหลังจากฝนตกเนี่ยแล้วเราลงไปแช่ในน้ำอุ่นน้ำร้อนซึ่งเป็นแหล่งธรรมชาติลองลองจินตนาการนึกถึงว่าความสุขที่เราจะได้รับจากน้ำแร่ร้อนธรรมชาติผ่อนคลายเนี่ยมันเป็นอะไรนะฮะเพราะเป็นสิ่งเดียวที่ความสุขที่เราไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากเพียงแต่ว่ามาสัมผัส มาเยี่ยมมาเยือนจังหวัดระนองนะฮะท่านจะพบกับภูเขา ต้นไม้สีเขียวขจีนะครับโดยเฉพาะที่แห่งนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย เป็นเหมือนสนามกอล์ฟย่อยๆแต่ที่นี่ไม่ใช่สนามกอล์ฟนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูเขาหญ้าภาษาอังกฤษว่าภูเขาหัวโล้นว่าเขียนว่าเป็น บี แอล Bald Mountain นะ ซึ่งก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า จะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่าง สะดวกสบายนะฮะแล้วก็มีความสุขกลับไปนะครับ
และที่เราสองคนดื่มกันอยู่ขณะนี้นะคะ นั่นก็คือน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งมีแหล่งผลิตน้ำแร่ในบ่อน้ำแร่ร้อนจากธรรมชาตินะคะ ในค่ายรัตนรังสรรค์จังหวัดระนอง เป็นน้ำดื่มที่ผลิต สามพัน ขวดต่อวันนะคะ แล้วก็ มีปริมาณแล้วก็รวมถึงมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมาก พร้อมดื่มนะคะ
วันนี้ทีมงานของเราลงพื้นที่พร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่จากกรมวิทยาศาสตร์บริการนำโดยอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การบริการค่ะเพื่อนำตัวอย่างกลุ่มน้ำแร่ต่างๆในจังหวัดระนองไปตรวจสอบเพื่อสร้างมาตรฐานน้ำแร่ระนองให้อยู่ในระดับมาตรฐานสากลต่อไปค่ะ
ปกติ น้ำแร่ จะก็มากับพร้อมกับธรรมชาตินะคะ มีสาร เจือปนทั้งหลาย ซึ่งมีทั้งประโยชน์และโทษ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องพิสูจน์ได้ว่าน้ำแร่แต่ละแห่งประกอบด้วยอะไรบ้าง มีประโยชน์หรือมีโทษแค่ไหนเนี่ยต้องผ่านการทดสอบจากห้องแลบนะคะแล้วห้องแลบของกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยสามารถที่จะแจ้งค่าผลการทดสอบได้นะคะ ทีนี้การแจ้งค่าผลการทดสอบไม่ได้หมายความว่าพอมีสารเจือปนตัวนี้เป็นกำมะถันมีแคลเซียมอะไรแล้วดีหรือไม่ดี มันมีมาตรฐานสากลว่าต้องไม่ต่ำกว่าไม่น้อยกว่าในในในแต่ละรายการ ซึ่งในแต่ละรายการตรงนั้นเนี่ยหน่วยที่รับรองเนี่ยเขาจะมีกำหนดเกณฑ์เอาไว้นะคะมากน้อยเพราะฉะนั้นจากการที่ผลจากการที่กรมวิทยาศาสตร์บริการทำการทดสอบ แล้วก็บอกค่าว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่ตามหน่วยหน่วยวัดของเขาอะนะคะจากตรงนั้นแหละหน่วยที่จะบอกการรับรอง ซึ่งไม่ใช่กรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะคืออย.เนี่ยเขาจะต้องเอาเอาค่าตรงนั้นนะฮะไปตีว่า ผ่านหรือไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเออสารอันตรายสารหนูไม่พบอย่างนี้แสดงว่าเออดี เพราะฉะนั้นน้ำแร่แต่ละแห่งแม้กระทั่งในระนองด้วยกันไม่สามารถสรุปได้ว่าคุณภาพจะเหมือนกัน แต่ละบ่อดินแต่ละนั่นแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละแห่งเนี่ยวันนี้ที่กรมวิทยาศาสตร์บริการมาเราจะมาเก็บน้ำซึ่งเป็นตัวอย่างแล้วไปทำการทดสอบแล้วก็จะแจ้งกับท่านผู้ว่าว่าผลจากการทดสอบนั้นเนี่ยนะมันมีองค์ประกอบของเกลือแร่แล้วก็สารอะไรบ้างอะไรที่ต้องควรระวังอะไรที่มีประโยชน์
นอกจากนี้กรมวิทยาศาสตร์การบริการยังให้การสนับสนุนในการเข้าไปให้ความรู้และแนะนำชุมชนต่างๆ ซึ่งสามารถดึงเอาทรัพยากรที่มีอยู่ในแต่ละท้องถิ่นมาต่อยอด ด้วยการเพิ่มจุดขายของระนองคือน้ำแร่ธรรมชาติ โดยนำหลักการทางวิทยาศาสตร์ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์บริการพร้อมที่จะให้การสนับสนุนองค์ความรู้ให้กับชาวบ้านได้ให้ประโยชน์ในการสร้างผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนของตนเองเป็นการสร้างรายได้เสริมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
แล้วนอกจากนั้นก็ขณะนี้ก็พี่น้องชาวจังหวัดระนองของเราก็ได้เห็นในคุณภาพของน้ำแร่ก็พยายามที่จะต่อยอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกหลายอย่าง เพราะนั้นเนี่ย ก็จะทำให้ระนองของเราเนี่ยก้าวไปสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติและสุขภาพที่ที่น่าสนใจนะฮะ
ระนองเมืองแห่งธารน้ำแร่และจังหวัดที่ได้ชื่อว่าเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่สำคัญของประเทศไทยและก้าวสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่สำคัญของโลก การพัฒนาเมืองระนองให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นจุดขายให้กับจังหวัดระนองเพราะปัจจุบันนักท่องเที่ยวหันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกันมากขึ้น การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจึงเป็นคำตอบและทางเลือกเดียวที่คนรักสุขภาพเลือกที่จะเดินทางมาพักผ่อน การท่องเที่ยวระนองจึงสามารถมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวช่วงหน้าฝน ระนองจึงสวยงามที่สุด สวยด้วยธรรมชาติที่เขียวขจี และการได้อาบน้ำแร่ร้อนท่ามกลางสายฝนที่เย็นฉ่ำ เป็นความงดงามที่ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวคุณเอง แล้วจะรู้ว่าเป็นความรู้สึกที่วิเศษแค่ไหน ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ เที่ยวระนองท่ามกลางสายฝนสวยที่สุดจริงๆค่ะ
จังหวัดระนองค่ะเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่นะคะเป็นเมืองเล็กๆท่ามกลางขุนเขาค่ะที่นี่นะคะมีธรรมชาติมากมายรวมถึงพันไม้หลากชนิดด้วยล่ะค่ะและที่สำคัญจังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่มีฝนตกชุกมากที่สุดในประเทศไทยนะคะก็ทำให้เราเห็นได้เห็นความเขียวขจีของธรรมชาติหลากหลายที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
ระนองค่ะ จังหวัดแรกของกลุ่มจังหวัด Andaman นะคะ เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ วิถีชีวิตชุมชน แล้วก็เมืองที่ยังคงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ค่ะ
จึงไม่แปลกใจเลยนะคะที่นักท่องเที่ยวนั้นจะมีความนิยมที่อยากจะสะพายกระเป๋าขึ้นบ่าค่ะ เพื่อเดินทางมาสัมผัสธรรมชาติที่นี่อย่างใกล้ชิดที่เมืองฝนแปดแดดสี่แห่งนี้ค่ะ
เวลาของเราสองคนแล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ